เมื่อวานเนี่ยผมก็กลับมาบ้านใช่ป่ะพอจบรายการที่ออก Finnomena แล้วผมก็นั่งฟังคุณโดนัลด์ทรัมป์แกก็ไลฟ์ประกาศนโยบายต่างๆ และนี่คือบรรยากาศที่แกตบไหล่นะผมก็สังเกตแล้วใครมายืนข้างๆแกวะเนี่ยอ๋อมาซาโยชิซันเป็น CEO ของ SoftBank นะครับก็นักลงทุนระดับโลกนะเรียกระดับโลกนะไปลงทุนในหุ้นหลายๆตัวแล้วถูกแบบเต็มที่เลย โดยเฉพาะยิ่ง NVIDIA ซัดไปเยอะนะแล้วก็โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ100 billion น่าสนใจนะฮะล่าสุดครับก็มายืนเคียงข้ามโดนัลด์ทรัมป์นะผมก็ตกใจเหมือนกันนะโอ้โหมาซาโยชิซันมายืนข้างๆโดนัลด์ทรัมป์เลย แล้วก็ออกมาประกาศนโยบายสำคัญนะฮะบอกว่าเตรียมพร้อมจะลงเงินนะลงทุนในสหรัฐอเมริกาเป็นจำนวนเงินกว่า 100 billion นะโอ้โห น่าสนใจนะ100 billion เดี๋ยวผมให้ฟังบางช่วงบางตอน
We'll discuss a couple of points. We'll take some questions later if you'd like. I'm sure you might have one or two. I'd be shocked if you didn't. I'd be very impressed. But I'm honored to welcome one of the most accomplished business leaders of our time, the founder and CEO of SoftBank, everybody knows,
SoftBank นะครับ
Masayoshi Son.
มาซาโยชิ ชันนะครับ
Masa runs one of the largest companies in Japan and among the most successful investment and technology companies anywhere in the world, one of the most successful investors in the world. And we've just concluded a very productive meeting. And today I'm thrilled to announce that SoftBank will be investing $100 billion in America, creating 100,000 American jobs at a minimum.
ก็ออกมาประกาศชัดเจนนะบอกว่าซันนะครับมาซาโยชิซันเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของโลกเลยนะครับก็แน่นอนแหละไปลงทุน NVIDIA ลงทุนหลายๆตัวนะครับถึงหลายๆตัวมันจะเจ๊งก็ตามนะครับแต่ว่าหลายๆตัวก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็เตรียมพร้อมครับก็มีการเขาบอกว่ามาได้พูดคุย productive meeting เขาใช้ว่า productive meeting คือได้คุยกันนอกรอบแล้วนะก่อนหน้าที่มาประกาศวันนี้นะก็ยินดีที่จะประกาศว่าคุณซันเนี่ยจะมาลงทุนในสหรัฐอเมริกาเป็นจำนวนเงินกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐโอ้โหไม่ใช่น้อยนะครับสะใจโดนัลด์ทรัมป์มากๆนะนโยบายยังไม่ทันจะเริ่มรับตำแหน่งนะครับแล้วก็มีคนเข้ามาเยอะแยะพอสมควรนะคุณซันแกก็ออกมาชมเชยนะบอกว่าพร้อมนะแล้วก็มั่นใจในทิศทางของรัฐบาลคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแหละว่าจะนำพาสหรัฐอเมริกากลับมาคึกคักดึกดักเหมือนเดิมนะครับแล้วก็การลงทุนเม็ดเงินใหญ่ขนาดนี้นะครับจะสร้างงานกว่า 10,000 อัตราในสหรัฐอเมริกานี่ก็ได้หน้าไปเต็มๆเลยนะฮะอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวผมคงไม่ได้เปิดฟังจนจบให้คุณมาซาโยชิซันพูดนะฮะแต่ว่า คร่าวๆก็เห็นไหมฮะว่าเริ่มที่จะลงตัวกันแล้วนะครับหลายคนก็วาง position ไว้ต่างๆ ตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยค่อนข้างที่จะเดินเกมเร็วนะฮะผมเห็นเลยนะนี่มันยังไม่ได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยประกาศอะไรแถลงการเหมือนประดุจดังเป็นประธานาธิบดีไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ ทุกๆอย่างที่พูดมัน take action ไปเรียบร้อย ผมก็เลยคาดการณ์ว่าหลังจากนี้นะหลังจากรับตำแหน่งแล้วเนี่ยนโยบายอะไรต่างๆของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นรวดเร็วเพื่อนๆติดตามกันให้ดีนะบางทีสื่ออย่างผมเนี่ยแทบจะหายใจหายคอไม่ทันเลยนะฮะฮะอย่างนี้เลยนะแบบว่าอะไรอีกแล้วเหรอเอาปรับอีกแล้วเหรอเอานี่เปลี่ยนอีกแล้วเหรอประกาศอันนี้ผ่านแล้วเหรอมันจะรวดเร็วแบบนั้นนะครับแล้วบางทีกราฟเกิร์ฟก็ไปเลยนะตามไม่ทันเหมือนกันนะก็ยังไงก็ต้องรอติดตามให้ดี ผมมาดูที่คุณวลาดิเมียร์ปูตินนะเมื่อวานก็มีการขู่กลับไปทางยุโรปนะฮะบอกว่าตอนนี้ยุโรปมันกำลังจะกดดันเขานะให้กำลังผ่านเส้นบางเส้นเขาเรียก red line นะฮะเส้นแดงของเขานะครับเส้นแดงที่ cannot return นะคือ cannot step back from คือถ้าผ่านเส้นนี้แล้วกลับมาไม่ได้แล้วนะเส้นที่ไม่มีวันหวนคืนแล้วเนี่ยแปลเป็นภาษาไทยมันเพราะๆนะครับตอนนี้เขากำลังรู้สึกว่ายุโรปเนี่ยกำลังผลักดันเขาให้ข้ามก้าวผ่านเส้นแดงเส้นที่ไม่มีวันหวนคืนนะครับถ้าผ่านไปแล้วเนี่ยมันมีแต่เดินหน้าป่าชาดะอย่างเดียวนะฮะแล้วก็อาจจะต้องใช้ missile นะใช้ระเบิดระดับนั่นนะระดับที่มัน high-end กว่านี้นะครับประมาณนั้นละกันนี่คือโมเมนตัมเมื่อคืนนะมีการรายงานไลฟ์สดจากทาง Financial Times นะก็สุดท้ายแล้วมันก็ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะแต่ก็เริ่มคุกรุ่นกันเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอพูดถึงประเด็นนี้แล้วกันนะครับผมคาดว่า 3 นโยบายที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 20 มกราคมเนี่ยจะเกิดขึ้นดังนี้ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะหลังจากที่แกเน้นพูดนู่นพูดนี่มาโดยตลอดเนี่ยหนึ่งนโยบายที่โดนัลด์ทรัมป์จะต้องจัดการคือผู้ลี้ภัยนะผู้อพยพเม็กซิโกโดนแน่นี่คือนโยบายอันดับหนึ่งที่อาจจะเกิด action เลยในวันที่ 20 หรือ 21 ตามมาติดๆนโยบายที่2นะครับที่ผมคาดว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์จะต้องไปแตะก่อนนะยังไม่ใช่คริปโตเคอเรนซีนะผมยังคิดว่าเป็นอย่างนั้นจะเป็นเรื่องของนี่แหละฮะไอ้สงครามยูเครนรัสเซียเนี่ยจะหยุดให้ได้ตามคำพูด 24 ชั่วโมงอะไรเนี่ยจะมีการประกาศอะไรบางอย่างแล้วก็มีการไปเจรจาไปคุยกันเนี่ยแหละราคาทองคำจะมีการผันผวนในวันที่ 20 ใครเทรดทองคำรอดูให้ดีและสุดท้ายเรื่องที่ 3 จะเป็นเรื่องของการลดภาษีอันนี้ผมมั่นใจว่ามีแน่นอนลดภาษีให้ประชาชนไปก่อนเลยลดความกดดันเพราะว่าอะไรนโยบายลดภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ที่ทำไว้ในสมัยที่แล้วกำลังจะหมดลงแล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญให้กับประชาชนไปด้วยปีใหม่แล้วก็จะได้ลดความกดดันก่อนเปิดมาปั๊บลดภาษีประชาชนไปเลยนะครับมันก็ทุกอย่างก็ดูดีผ่อนคลายไปแล้ว3เรื่องเนี้ยผมว่าน่าจะเกิดขึ้นแต่ไอ้3เรื่องเนี้ยมันจะไปก่อให้เกิดปัญหาต่อมาการลดภาษีให้กับประชาชนเนี่ยมันจะทำให้รัฐเนี่ยรายได้น้อยลงและสุดท้ายเนี่ยไอ้กระทรวงดอจะไปตัดรายได้คนอื่นอีกเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะนำพามาสู่นโยบายที่4นะครับที่จะเกิดขึ้นตามมาติดๆนี้ก็คือการขึ้นภาษี tariff นะเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับรัฐบาลในเมื่อรัฐบาลเนี่ยเสียรายได้จากการลดภาษีให้ประชาชนไปก็ต้องไปเพิ่มรายได้จากการขึ้น tariff สินค้านำเข้าอะไรหรือเปล่านะครับบวกกับนโยบายคริปโตเคอเรนซีคิดว่าน่าจะต้องมาแล้วเพราะว่ามีนโยบายมีแนวคิดเรื่องของการหยิบยกบิตคอยน์มาใช้หนี้กันอันนี้น่าสนใจมากๆนะว่าถ้าจะเอาบิตคอยน์มาใช้หนี้กันเนี่ยจะเอาขนาดไหนนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ผมคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นเป็นปลอกๆไป ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนกันมานะ ก็ให้กำลังใจกันมาได้นะเดี๋ยวยังไงพบกันใหม่แล้วกันนะ วันพรุ่งนี้นะฮะใครสนใจซื้อสินค้าต่างๆ ก็เข้ามาที่ Shopee แล้วก็ Lazada ได้นะครับ ซื้อนู่นซื้อนี่ก็เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะฮะ เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ 7:30 น.เช่นเดิม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีทุกคนนะครับ Have a nice day บ๊ายบายครับ